พลพรรคนักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเอาใจคนชอบเส้นกันต่อแต่วันนี้พลจะทำเส้นเองนะครับแป้งเนียนๆอย่างนี้เลยครับส่วนประกอบมีไม่เกิน3อย่างนะครับท่านผู้ชมและที่สำคัญทำง่ายๆไม่ต้องอาศัยฝีมืออาศัยอะไรเดี๋ยวมาดูในเบรกหน้ากันครับ เมนูสำหรับคนชอบเส้นเมนูแรกในวันนี้นะครับนั่นก็คืออูด้งนั่นเองครับเราจะเอาอูด้งมาทำเป็นสลัดอูด้งนะครับแล้วอูด้งเนี่ยเราจะทำเองด้วยครับคุณผู้ชมส่วนประกอบมีแค่3อย่างเองนั่นก็คือแป้งอเนกประสงค์250 กรัมนะครับมีเกลือ10 กรัมแล้วก็มีน้ำสะอาดอีก115 กรัมนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็เอาแป้งมาร่อนก่อนนะครับ อูด้งเนี่ยเหมาะกับการทำอาหารหลายประเภทมากแต่ส่วนมากเขาจะกินร้อนถ้ากินเย็นก็มีทำเป็นสลัดบ้างนะครับหรือว่าเป็นเหมือนซาลุอูด้งทานกับซอสหวานๆอะไรอย่างนี้บ้างนะครับเอาละครับพอร่อนเสร็จเราใส่เกลือลงไปนะครับ10 กรัมแล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับเทียบสัดส่วนของน้ำกับแป้งแล้วเนี่ยนะครับ น้ำน้อยมากนะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เส้นอูด้งมีความเหนียวนะครับ เอาละครับ แรงมือมีแค่นี้นะฮะท่านผู้ชมลองดูใกล้ๆนะครับมันยังไม่เนียน เราใช้ฝีมือไม่พอนะครับเราต้องใช้ฝีเท้าด้วยนะครับเราก็วางลงที่พื้นนะครับและเราก็ใช้เท้าของเราเนี่ยนะครับนวดนะฮะ นี่คือการที่เราใช้เท้าเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่นะฮะท่านผู้ชมลอง ตรวจสอบได้เลยว่าคนญี่ปุ่นเขาทำอูด้งด้วยวิธีนี้จริงๆเวลาที่เขาทำกันทานตามบ้านนะครับเนื่องจากว่าแรงมือของเราเนี่ยมันนวดแป้งได้ไม่ดีพอมันต้องใช้น้ำหนักตัวทั้งตัวเลยนะครับมันถึงจะทำให้แป้งเหนียวนะครับเอาละครับนี่ผมกลับมานวดครั้งที่2แล้วนะครับหลังจากพักไป1ชั่วโมงแป้งของเราเนี่ยใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมารีดเป็นเส้นกันครับ เวลาที่รีดเส้นอูด้งนะครับเราสามารถนวลได้ด้วยเช่นกันแต่พยายามใช้ แป้งที่นวลเนี่ยเป็นแป้งข้าวโพดนะครับ โอเคพอบางดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาตัดเป็นเส้นๆนะครับ พยายามตัดให้เท่าๆกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาเส้นอูด้งทั้งหมดนะครับไปต้มพร้อมๆกันเลย ในน้ำร้อนที่เดือดดีนะครับ พยายามอย่าให้เส้นติดกันนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ6 นาทีแล้วครับฟองฟอดเชียว อันนี้ถ้าเกิดเรานวลแป้งยิ่งเยอะ ฟองก็ยิ่งเยอะนะครับตอนนี้เราก็จะมาล้างเส้นนะครับคุณผู้ชมต้องทราบไว้อย่างหนึ่งนะฮะว่า เราควรจะเปิดน้ำไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเทน้ำร้อนลงไปเนี่ยโดยไม่เปิดน้ำบางทีท่อน้ำข้างล่างจะเสียได้นะครับเอาละครับเทเส้นอูด้งลงไปเลย คนญี่ปุ่นเนี่ยพอเขาทำเส้นอูด้งเสร็จเขาจะมีการซักเส้นนะครับก็ซักเหมือนซักผ้าเลยนะครับไม่ต้องห่วงว่าเส้นจะขาดหรืออะไรนะครับเพราะว่าเส้นอูด้งมีความเหนียวมากทีเดียวนะครับ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เมื่อกี้พลบอกไว้แล้วนะครับว่าเมนูแรกเราจะมาทำเป็นสลัดนะครับเราใช้งาคั่วนะครับก็ใส่ลงไปในครกนะครับแล้วเราก็จะใช้น้ำตาลด้วยนะครับผมใช้น้ำตาลกับงาสัดส่วนเท่ากันนะครับน้ำตาลใช้1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะฮะ และน้ำตาลที่ผมใช้เนี่ยเป็นน้ำตาลละลายเร็วครับชนิดขวดที่มีขนาดกระทัดรัดสามารถปรับระดับได้2ระดับนะครับจะเป็นรูใหญ่หรือรูเล็กก็ได้อันนี้เนี่ยเราสามารถใช้รูใหญ่หน่อยได้เพราะเราจะใช้ถึง1ช้อนโต๊ะนะครับแต่ไม่ว่ารูปแบบไหนก็ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ปรุงรสนะครับตัวแรกจะเป็นซอสถั่วเหลืองชนิดใสนะครับคืออันนี้ผมไม่อยากให้ตัวน้ำสลัดของเราสีเข้มใช่ไหมครับเวลาไปโดนผักแล้วมันจะไม่สวยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นชนิดใสซึ่งเหมาะสำหรับปรุงอาหารหรือว่าทำสลัดทำให้คงไว้ซึ่งสีสันอาหารตามธรรมชาตินะครับเราใช้ทั้งหมด2ช้อนชานะครับ1 2นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราต้องการรสเปรี้ยวนะครับเปรี้ยวจากธรรมชาติพลจึงเลือกใช้น้ำส้มสายชูนะครับซึ่งเป็นน้ำส้มสายชูหมัก 4.2% จากข้าวหอมมะลินะครับซึ่งสามารถช่วยอาหารของเราหรือสลัดของเราเนี่ยมีรสชาติที่กลมกล่อมและก็มีกลิ่นหอมน่ารับประทานและยังช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับทำให้สุขภาพเราดีครับเราใช้ทั้งหมด1ช้อนโต๊ะครับ ตัวนี้ใช้ทำข้าวซูชิอะไรด้วยก็ได้นะครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับเพื่อกลิ่นหอมนี่นะครับใส่น้ำมันงาลงไปแค่นิดเดียวนะครับน้ำมันงาอย่าใส่เยอะนะครับท่านผู้ชม โอเคประมาณสัก เศษ1/4ช้อนชาเลยแบบนี้พอแล้วนะครับคนให้เข้ากันนะครับและการที่เราจะทำน้ำสลัดได้เนี่ยครับในน้ำสลัดต้องมีน้ำมันครับวันนี้ผมใช้น้ำมันรำข้าวนะครับเพราะว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยเป็นน้ำมันสำหรับคนรักสุขภาพอย่างแท้จริงเพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างวิตามินอ e และโอริซานอลสูงมากๆเลยครับเราใช้น้ำมันรำข้าวทั้งหมด3ช้อนโต๊ะนะครับ ก็ใส่ลงไปหลังจากนั้นนะครับก็ตีให้เข้ากันครับ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมก็จะได้น้ำสลัดนะครับซึ่งมีรสงาที่มีส่วนประกอบดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเอาละครับ เราก็จะใส่ ผักกาดแก้วแล้วกันนะครับ อยากใส่อะไรก็จริงๆแล้วตรงนี้แล้วแต่ความชอบนะครับแต่ผมว่าผักกาดแก้วมันทำให้สลัดของเรามีโวลุ่มนะครับมะเขือเทศนะครับเราก็ใช้สักแล้วแต่ผลเล็กผลใหญ่นะครับอันนี้ผมใช้สักครึ่งลูกก็พอนะฮะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ เอาล่ะ เราก็ใส่เส้นลงไปแล้วแต่นะครับว่าเป็นคนชอบแป้งชอบคาร์โบไฮเดรตเยอะแค่ไหนนะครับก็ใส่ไปตามจำนวนที่ต้องการนะฮะ คนให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วครับอูด้งสลัดนะครับซึ่งมีน้ำสลัดเป็นรสงาเมนูของเรายังไม่จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาอูด้งมาทำเมนูอีกเมนูหนึ่งซึ่งเป็นเมนูพื้นฐานง่ายๆของญี่ปุ่นเป็นอะไรสักครู่ครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับเราใช้เส้นเดิมนี่แหละครับที่เมื่อกี้เราทำมาด้วยฝีเท้าของเรานะครับยากิอูด้งครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆทำกันไปเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับแล้วก็ใช้น้ำมันรำข้าวเล็กน้อยนะครับผมใช้ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะผัดหอมลงไปก่อนนะครับ ใส่หอมนะครับแล้วก็ใส่เนื้อหมูนะครับ โดยทั่วไปเขาจะใส่เนื้อหมูนะครับแต่หลายๆคนอยากจะเปลี่ยนเป็นของทะเลก็ได้เช่นกันไม่ผิดนะครับ เนื้อหมูของผมจะติดกระทะเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวหลุดเองฮะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ หลังจากนั้นเราใส่ผักที่สุกยากๆลงไปต่อนะครับพริกยักษ์เหลืองพริกยักษ์แดงนะครับ ผัดต่อนะครับ พอเนื้อหมูเริ่มที่จะสุกสัก ประมาณ 70% ได้นะครับเราก็ใส่ซอสลงไปซอสตัวนี้นะครับเป็นซอสที่เขาเรียกว่าวูสเตอร์เชียร์นะครับเป็นซอสกึ่งรสเปรี้ยวนิดๆนะครับเขาเอาไว้ผัดยากิโซบะนะครับวูสเตอร์เชียร์ของญี่ปุ่นกับของฝรั่งไม่เหมือนกันนะครับคนละรสชาติกันตัวนี้เนี่ยจะมีรสชาติที่ใกล้เคียงกับซอสทงคัตสึนะครับหรือซอสหมูทอดนั่นเองนะครับใส่ลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับ เอาละครับขั้นตอนต่อมานะครับก็ใส่เส้นลงไปนะครับแล้วแต่จำนวนที่อยากใส่นะครับ ร้อนแล้วก็คนๆให้เข้ากันนะครับ เส้นอูด้งของเราสุกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผัดนานเนี่ยมันจะทำให้เส้นแฉะนะครับใส่ผักที่สุกง่ายๆลงไปตอนหลังสุดนะครับกะหล่ำปีหั่นเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับเห็ดเข็มทองนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆนะครับใช้เครื่องปรุงน้อยๆไม่ต้องใช้เยอะเลยนะครับจะสังเกตว่าผมใช้ซอสอยู่แค่ตัวเดียวเองเป็นหลักนะครับ คนให้เข้ากันครับ โอเคครับพอทุกอย่างเข้าที่นะครับที่เหลือก็ตักลงจานได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็แต่งหน้าอีกเล็กน้อยนะครับด้วยพวกเครื่องปรุงของญี่ปุ่นนะครับหลายๆอย่างอันนี้เป็นขิงดองนะครับแต่เขามาสไลด์เป็นเส้นๆเขาเรียกว่าเบนิโชกะนะครับเป็นขิงดองของญี่ปุ่นท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมมันแดงอย่างนี้สีแดงนี้เป็นสีธรรมชาตินะครับเขาใช้ใบไม้ที่มีชื่อว่าชิโซะเราเคยเอามาทำอาหารในรายการแล้วด้วยนะครับแต่นี่เป็นชิโซะที่สีแดงนะครับเอามาย้อมสีให้เป็นสีอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่แต่ละอย่างลงไปแต่งหน้านะครับ บางทีไอตัวซอสยากิโซบะเขาจะรสหวานใช่ไหมครับพอเรามีตัวขิงลงไปด้วยมันก็จะมีรสเปรี้ยวตัดขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้ พอใส่ลงไปแล้วจำได้ไหมครับมันจะดิ้นๆนะครับเพราะว่าพอมันเจอความร้อนแล้วมันจะขยับได้นะครับท่านผู้ชมนะอีกนิดหนึ่งด้วยสาหร่าย แล้วแต่นะฮะถ้าเกิดชอบเยอะๆก็ใส่เยอะๆก็ได้ เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับยากิอูด้งอีกเมนูหนึ่งง่ายๆอาหารญี่ปุ่นที่ทำจากเส้นอูด้งครับสำหรับทั้ง2สูตรนะครับท่านผู้ชมสามารถแวะเข้าไปได้ที่ www.pholfoodmafia.com นะครับเสร็จไปแล้วครับสำหรับอาหารเส้นนะครับคงถูกใจคนชอบเส้นในสัปดาห์หน้านะครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่าอะไรอยู่ในถ้วยต้องติดตามชมครับวันนี้สวัสดีครับ